โอ้
มา หน่วยก้าน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐกมล วาสนา อายุชื่อเล่นชื่อขนมจีบ มาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรงเรียนปานวิทย์ค่ะ
เดี๋ยว
อายุเท่าไหร่
ใช้ยังใช้คำว่าเด็กหญิงอยู่เหรอลูก
ค่ะ
หนูสูงเท่าไหร่
สูง เออ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าค่ะ
โอ้
เดี๋ยวนะ ตัวน้องสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
แล้วโทษนะฮะคุณพ่อล่ะครับ
หนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะ
โอ้โห
โอ
คุณพ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบ
้ ช่วยช่วยฝากคุณพ่อโยนความสูงมาให้พี่สักสิบเซนได้ไหม โอ้สูงมากสูงมาก
ถ้าคุณพ่อหนึ่งร้อยเก้าสิบคุณแม่ล่ะสูงเท่าไหร่ฮะ
หนึ่งร้อยหกสิบห้าค่ะ
อ่าได้คุณพ่อ
ก็ถือว่าเป็นบ้านคนสูงหมดเลย
อืม
นี่ครูขอถามเกี่ยวกับที่ข้อมือหน่อยลูก
เออ
หนูมาวันนี้ชุดเนี่ยชัดเจนแล้วแหละว่าต้องเกี่ยวกับเทควันโดป่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
อ่า
มือหนูข้อมือหนูเป็นอะไรมาลูก
หนูไปคัดตัวมาค่ะ แล้วล้มท่าเนี้ยค่ะ มันก็เลยหักค่ะ
อ
โอ้ยยา
อืม
ืม
แล้วมาวันนี้จะแสดงความสามารถได้เต็มที่ไหมลูกมันจะกระเทือนอะไรกับแผลเราไหม
เต็มที่ค่ะ ไม่ไม่กระเทือนค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนะตอนนี้เราเห็น
อืม
ธงชาติอยู่ที่แขนเสื้อ
นี่
อืม
หนูได้เป็นเยาวชนทีมชาติ
เป็นยุวชนค่ะ
หรือ
เอา
ยุวะ
เป็นยุวชนทีมชาติตั้งแต่เมื่อไหร่
ยุวชน
เมื่อสองปีที่แล้วค่ะ
แสดงว่าเล่นเก่งมาตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่า
ไม่ได้เก่งตั้งแต่เริ่มค่ะ ครั้งแรกก็โดนเตะยับเยินเลยค่ะ
หักไหมครับ
ค่ะ ไม่หักค่ะ
ไม่หักนะแต่โดนยับเยินขนาดไหนอ่ะ
ขนาดที่ว่าเตะอะไรไม่ออกเลยอะค่ะโดนเขาเตะอย่างเดียวเลยค่ะ
เหรอ เหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวนะแล้วตอนนั้นเนี่ยมันโดนเตะยับเยินขนาดนั้นขนมจีบลูกตอนนั้นน้องรู้สึกยังไงบ้างอะครับ
ก็รู้สึกเสียใจค่ะที่ทำไม่ได้ทำไม่เต็มที่ค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าจะต้องกลับมาซ้อมเพิ่มขึ้นค่ะ
อ๋ออะไรที่ทำให้หนูไม่ท้อคะลูก
มีเป้าหมายที่อยากจะเป็นอยากจะได้เหรียญทองโอลิมปิกค่ะ
โอ
ว้าวเอาให้ไปก่อนเลย
้ เอามา ความตั้งใจ
ตั้งแต่แข่งมาจนถึงวันนี้เนี่ยรางวัลไหนภูมิใจที่สุดลูก
ภูมิใจเหรียญทองชิงชิงแชมป์โลกแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียค่ะ
อ๋อ
ชิงแชมป์โลกกับชิงแชมป์เอเชีย
นี่คือแชมป์โลกเหรอเนี่ยที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราเนี่ย
โอ้ยขนลุก
ค่ะ
อยากดูฝีมือแล้วอ่ะวันนี้อ่ะ
เออ
ค่ะ
ก่อนที่จะมาแสดงฝีมือนะลูกวันนี้ความฝันของขนมจีบคืออะไรคะ
อยากได้อุปกรณ์เทควันโดค่ะ
อืม
เพราะว่าอุปกรณ์ของหนูมันใช้ตั้งแต่เริ่มต้นเริ่มต้นแรกๆเลยค่ะ ก็เลยอยากจะได้ใหม่เพราะว่ามันเก่าแล้วค่ะ
อ่าระดับโลกต้องได้ของใหม่ละ
<laughs>
พร้อมไหมที่จะแสดงความสามารถ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหสูงมากคุณพ่อสูงร้อยเก้าสิบ
สูงจริงๆร้อยเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
สวัสดีครับแชมป์โลก โอ้โห ไม่กล้าก็ไปใกล้เลย
สูงเอ่อผมรู้สึกว่าทางน้องจะสูงกว่านิดๆด้วย
ครับ ครับ พี่สูงถ้าถ้าร้อยเจ็ดสิบห้านี่สูงกว่าสี่เซน
อ่
สูง
สูงกว่าสี่เซนหนูอายุสิบสามใช่ไหมลูก
า
ค่ะ
คือแสดงว่ายังสูงอีกนะครับ
ใช
ใช่
่
นี่คือข้อได้เปรียบเพราะว่านักเทควันโดที่มีขายาวตัวสูงเนี่ย คู่ต่อสู้เข้าทำลำบาก
อืม
แล้วที่เด่นมากก็คือเตะสูงพี่เอางี้ไหมเราอย่าเพิ่งอวยเก่งจริงไม่จริงเราอย่าเพิ่งเชื่อ
อืม จ้า
ขอท้าก่อน
เอาดิ
เดี๋ยวขอดูลีลาหน่อย
ครับ
อ่า
เอาอย่างนี้ครูครับครูนั่งอยู่กับที่
เออขอบคุณค่ะ
มีกรรมการสองท่าน
ครับ
ทั้งสองท่านต้องมีบทบาทในวันนี้
โอ้
นะฮะ
ใครจะออกมาก่อน
เฮ้ยผมให้เกียรติให้เกียรติคุณพ่อก่อน
<coughs> พูดตรงๆนะฮะเพื่อนของคนนี้เนี่ยมันไม่เคยเสียสละหรอกครับ
ผมว่าอันนี้
ครับ
มันมีความลุ้นเล็กน้อยกรรมการสองท่านผมว่าต้องยิงต้องยิงชุบ
เออ เฮ้ยจริงเหรอ
ต้องยิงชุบใครออกมาก่อน
เฮ้ย
ต้องยิงชุบ
คือไอ้ตัวนู้นดูเหมือนป๊อตป๊อตยังไงไม่รู้ฮะ
ต้องยิงชุบ
อืม
พร้อม
ยางยิงยาวปักกระเป้ายิง
ชุบ ไป
เดี๋ยวเราตกลงกันก่อนหรือยังว่าใครชนะหรือแพ้ออก
ออก ชนะออกดิครับ
เอา
ชนะออก
ใครไปสัญญากับคุณ
ชนะออก
ใครไปบอกกฎกติกานี้กับคุณเนี่ย
คือไปเวลาชนะคนชนะก็ต้องได้เปรียบดิพี่
อ๋อเหรอ
พี่
ผมได้เปรียบใช่ไหม
พี่เชื่อผม
ฮะ
แล้วพอพี่เห็นเกมสองพี่จะรู้ว่าทำไมชนะได้ออกก่อน
สมน้ำหน้า
พี่หอย เชิญครับเชิญครับโอ้โห เดี๋ยวผมมีอุปกรณ์ให้
ได้ครับ
อ่า พี่หอยผมขอพี่แบบเรามี face shield หน่อย face shield อ่า face shield ขนมจีบลูก
ได้ครับ
เวลาถือต้องไงลูกขนมจีบบอกพี่หอยหน่อย
อ่ะ อ่ะ
ถืออย่างนี้
จึ๊บ
อ่า
นี้ค่ะ
นี่พี่สุดแขนแล้วนะลูก ต้องเข้าใจพี่ด้วย
ขออนุญาตค่ะ
อืม
หอยเอ้ย
อ่า
แล้วดูเกรงเลยหอยอ่ะ
เออหนูจะเตะไงลูกท่าแรกคือ
ท่าลาว
เตะอย่าง
นี่
แล้วก็สวิง
นี้ปุ๊บอ่าอ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออไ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 อกลับหลังนี่ไม่ได้ตกลงกันไว้หรือเปล่า
พี่พี่ยกห่างมือหน่อยยกห่างมือหน่อยขนมจีบถอดรองเท้าก่อนลูก
ค่ะ
อ่ะ
ขออนุญาตนะคะ
พี่พี่หอยสุดมือลูกสุดมือนะครับพี่หอยสุดมือนะครับ
อันนี้สุดแล้วฮะ
โอเค
โอ้
เฮ้ยสวยท่าสวยอ่ะ
มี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 ท่าอื่นลูกมีท่าอื่นไหมน้ำหนักเป็นงี้น้ำหนักเป็นไงน้ำหนั
อุ้ยสวยมาก
โอ้โหคุณถ้าโดนโดนหน้านะผมว่าหลบหลับอ่ะไม่ใช่หลบอ่ะหลับ
ก หลับหลับนะ
ขอรอบนี้เป็นแบบนี้ค่ะ
ขนมจีบ
เปลี่ยนอีกแล้ว
สงสารพี่หอยวะ
แป๊บนึงนะครับ
ฮะ
พี่พี่เก็บคำนั้นไว้ พี่เก็บคำนั้นไว้ พี่หอยแหยงอ่ะ
ฮะ
พี่หอยแหยงพี่หอยมีดึงออกน้องผมสะดุด
คุณลองไหม คุณลองไหม
ใจพี่ไม่ได้ไง
นี่ นี่ถ้าเห็นเป็นภาพช้านะเหมือนเหมือนมีปลาปลาเขาเรียกปลาตีนนะนะบินรอบแบบโอ้โห
เฮ้ยจะสักแค่ไหน
ขอบคุณมากครับพี่หอยครับขอบคุณครับขอบคุณครับทีมงานครับรับอุปกรณ์พี่หอยนะครับ
ขอบคุณนะ
ครูครับ
ค่ะ
พี่ป๋องครับ
ครับ
แล้วเดี๋ยวจะเข้าใจผมว่าทำไมคนชนะต้องออกมาก่อน
ค่ะ
แล้วคนแพ้ออกทีหลัง คนที่จะไขปริศนานี้ได้มีแค่คนเดียวครับ
ครับ
พี่ป๋องครับเชิญครับ
<laughs>
เขามีอายุแล้วนะคะ
ผมเชื่อว่าเป็นการเตะโกนหนวด
เอาละครับคุณผู้ชมกล้องไหนครับโทษทีกล้องไหนครับ
โอ้ ยอย่าถามกล้องด้วย
โอ้
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่เดียวครับ
แหมคุณตาปัญญา
จะพักทำไม มาเลยมาเลย
พักทำใจ
ทางนี้ครับเชิญทางนี้ครับ
ได้ครับผมบอกแล้วครับพี่ซุปฮะว่าคุณเลือกคนผิดตั้งแต่ทีแรกแล้วครับ
ยังไงฮะ
พี่หอยเนี่ยใจมันปลาซิวฮะ
อ๋อ
พวกนี้มันใจไม่ถึง
ถ้าเป็นพี่ป๋องไม่กลัว
เฮ้ย ผมเมื่อกี้ผมนิ่งเลยโทษนะผมนิ่งเลย
ทีมงานผมขอภารกิจพี่ป๋องครับ
เฉียบ
ทุกอย่างจะชัดเจน เมื่อท่านทราบภารกิจครับ
เฮ้ย
อะไรฮะ
ตายแล้ว
โอ้โหพี่ซุปครับ
ครับ
พี่กับพี่หอยเนี่ยอันนี้แค่นี้
พี่ก็ผมบอกแล้วว่าคนชนะต้องออกมาก่อนเดี๋ยวพี่จะเข้าใจผมว่า
แล้วไอ้ตอนเป่ายิงฉุบเนี่ยหอยออกช้าด้วยนะครับ
พี่โวยวายช้าไปแล้ว
เอาเนี้ย
พี่โวยวายช้าไปแล้ว
ครับ
พี่ป๋องขออนุญาตนะครับ
เชิญครับ
ทางคณะกรรมการพอจะเดา โจทย์ได้ใช่ไหมครับว่า เราท้าอะไร
ผมเชื่อว่าให้น้องเตะหน้าพี่ป๋องแล้วให้ขวดล้มลงมาครับ
ข้างบนเป็นอะไรนะฮะ
ขวดฮะ
ขวดอะไรอ่ะ
ขวดน้ำ
ขวดน้ำ
เออ
แล้วให้เตะยังไงนะ
เตะหน้าเตะหน้าพี่ป๋องแล้วเอาขวดน้ำให้ล้มให้ได้
พี่ป๋องผมปรึกษาหน่อย คือกติการายการไม่ได้ออกแบบแบบนั้น
ครับ
พี่อยากให้เปลี่ยนตามที่พี่หอยบอกไหมครับ
ผมอยากให้เปลี่ยนตัวผมไปนั่งที่นู่นแล้วให้หอยไปยืนแทนครับ
ไม่ได้ครับ
ครับ
พี่หอยไม่ใช่ครับคือเตะข้ามศีรษะพี่ป๋องครับผมขออภัยแทนน้อง
ครับ
เชิญครับ
คือจังหวะนี้มันจะต้องยกเท้าสูงกว่าผู้ใหญ่นิดหนึ่งแต่ถือว่านี่คือภารกิจ
ได้ครับ ครับ มาฮะ
พี่ป๋องไม่ถือสานะครับ
ไม่ถือสาครับ
ไม่ถือสานะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตครับ
ท่าที่หนูจะเตะจะเป็นใช้เท้ายังไงลูกหนูอธิบายด้วยท่าลมก่อนอ๋อนี่คือ
เตะท่า
back kick
โอ้โห
สวิงค่ะ
สวิงอ๋อนี่หนูจะหนูจะเตะไงลูกเตะไงนะคะ
จะเตะ
ปึ๊บ
เดี๋ยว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 
อ๋อนี่คือ นี่คือสวิง
เดี๋ยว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 
สวิง
สวิงคือกลับตัวแล้วเตะเหรอฮะ
ใช่
ไม่เอาเตะง่ายๆดีกว่าเหรอฮะ
คือนี่คือแชมป์โลกครับพี่
อ๋อครับครับครับแชมป์โลก
นี่คือแชมป์ยุวชนโลก
ใช่ครับรู้ฮะ
พร้อมไหมพี่ พวกเราครับ
เออ ครับ
ขอกำลังใจให้กับน้องขนมจีบและพี่ป๋องด้วยครับ
ครับผม
ค่ะ
ต้นเลยค่ะ
ค่ะครับครู
จังหวะต้นเลยค่ะ
ต้นเขานี่เลยใช่ไหมครูครับ
ค่ะ
ขนมจีบพร้อมนะลูก
ค่ะ
พี่ป๋องพร้อมนะครับ ระวัง เตรียมตัวอุ้ยอุ้ยอุปกรณ์ไม่ครบทีมงานครับอุปกรณ์ไม่ครบ
โอ้ยแล้วไม่เอามาให้ครบตั้งแต่ทีแรกล่ะครับ
ค่ะ
ว้าย
เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงคุณใจเย็นอันเนี้ยอันเนี้ยควรเอาให้เขา เขาได้ปิดกันความเสียว
เขาเข้าใจหรือยังว่าทำไมยิงจุบแพ้ถึงบอกทีหลัง
พี่ซุปนะ
เออ
เข้าใจ
คุณนะ
เข้าใจ
คุณจงเกลียดจงชังผม
เข้าใจยังเข้าใจยัง
เออผมผมผมขอบคุณคุณซุปนะฮะอันนี้อันนี้ผมขอบคุณคุณซุปก่อน
น้ำตาไหล ครับ
ในการที่ผมเป่าชนะเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ดีแล้วที่คุณทำแบบนี้
เข้าใจยัง
เข้าใจแล้วฮะ
เข้าใจแล้วทำไมแพ้แพ้ถึงต้องเล่นเกมนี้ไหม
ครับ อือฮึ
คุณสองคนมี something wrong อะไรกัน คุณมีสัมพันธ์อะไรลึกซึ้งใช่ไหม
ไม่มี
ไม่มี
เออ
คุณเลือกที่รักมักที่ชังนะ
เป็นไปตามเกม
เอาอย่างนี้ไหมคุณป๋องไอ้ที่ปิดตาปิดตาคุณซุปแทนนะ เอาป่ะเอา
อะไรคุณเงาะเฮ้ยคุณเงาะเหมือนอยากมาเล่นแทน
ใครพูด
ได้ไหมลูก
เออ
ค่ะ
มั่นใจนะลูกนะเออ
เอ่อปิดตาปิดตาครับ
เดี๋ยว
ต้องกะระยะลูกกะระยะก่อนไหมกะระยะก่อนไหมเออ
โอ้ย
นี่ไหมลูกนิดนึงก่อนเนี่ย
เออกะระยะ
ครับ
พี่ป๋องต้องไม่ขยับอย่าอย่าอย่าขยับเยอะนะพี่
ผมจะไม่ขยับเลยครับ
น้องกะระยะ
เอ่อ ทีมงานเตรียมผ้าอ้อมผู้ใหญ่ด้วยครับผม
ครับ ดีดีๆนะลูกโอ้
รอก่อนลูก
ครับ
นี่เขาเขาเล็งนะ
ครับ
เตรียมตัวนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปลูก
ค่ะ
แล้วไม่เสร็จภายในทีเดียวด้วย
โอ้ โอ้ยโอ้ย
เออเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนนะมุมมุมของผมมองไม่ชัดมันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้
ผมผมเห็น
ข้ามค่ะ
อ๋อมันข้าม
ข้ามขวดค่ะ
พี่เมื่อกี้
เออคุณน่ะเป็นที่คุณนะไม่ตอนที่น้องเขาง้างคุณก้มอย่างนี้ทำไมคุณผงกหัวทำไม
เดี๋ยว
คุณผงกหัวทำไมมันเลยผ่านไง
เอางี้ไหม
ครับ
เราหลับตาไหมเราจะได้ไม่เห็นไง เราจะได้ไม่ก้ม อีกทีนะพี่นะ
โอ้ แม่ผมชอบสายตาครูเงาะมองผมจังเลย
คืออย่างน้อยให้แกตายอย่างรู้ตัวเถอะค่ะ
โอเคโอเคพร้อมนะครับ พร้อมนะลูก
อย่าก้มอย่าก้ม
ครับครับไม่ก้มครับ
พร้อม เตรียมตัว ไปลูก
ค่ะ ค่ะ
โอ้ย
โอ้
ยังอยู่
เดี๋ยวอยู่อยู่ใช่ไหมฮะ
ยังอยู่ยังอยู่
ขอบคุณพี่ป๋องครับขอบคุณครับทีมงานครับรบกวนครับ
โอ้โหสูงมากนะ
ดูไว้ครับหอยดูไว้คุณดูไว้
อะไรครับ จำไว้การเป่ายิงฉุบแพ้เป็นยังไง
อืม ครับ
ทั้งนี้
อ๋อ
หลงทิศไปหมดแล้ว
ได้เวลาเข้าสู่ภารกิจสุดท้ายครับ กรรมการออกมาแล้วสองคน
เฮ้ย
กรรมการออกมาแล้วสองคน
ไม่แล้วนะ
กรรมการออกแล้วสองคนครับภารกิจสุดท้ายทีมงานครับมาครับ
เฮ้ย เอาแล้ว
ไม่หรอกพี่ซุปเขาใจด
ไม่นะพี่ซุปอย่าอย่า
ี
วันเกิดครูฮะเนี่ย
ครูต้องดูครับโจทย์นี้
เอาแล้ว
เราท้าทายน้อง เตะดับเทียนครับ เทียนสิบเล่ม
ค่ะ
ให้น้องเตะสามครั้งครับต้องดับครบทั้งสิบเล่ม
โอเค
และหน้าที่ของครูคือครูต้องดูครับ ว่าน้องจะทำได้ไหม
งด
แหมนึกว่าเอามาปิดตาครูอะไรอย่างงี้ไม่มีไม่มี
งดจะทำหน้าที่นั้นให้ดี
อ๋อ
ครู
ที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องดู
ค่ะ
เดี๋ยวนะ
ครูต้องดู
ไม่ใช่ว่าเอาเทียนมาแล้วให้ครูคาบเทียนไว้
ไม่มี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 ให้ครูดูตรงนั้น
ให้เนาะ
คุณใช้อะไรคิดให้ครู
โอ้ย
ให้ครูครับ
คาบเทียนครูจะคาบตรงไหนวะ คิดสิคิด
นี่ ดูเหงื่อการเขายังแตกอยู่เลยอะ
โกรธไงโกรธโกรธ
เข้าใจไหมลูกหนูมีโอกาสสามครั้ง ดับเทียนสิบเล่ม ทีมงานครับเชิญครับ วิธีการเตะคือจะใช้พลังในการสะบัดข้อเท้าครับเพื่อให้เกิดืลมแล้ว
อ ม อืม
ใช้ลมในการดับเทียน
อ
โอืกาสเตะสามครั้งนะครับเราจะมาดูกันว่าเตะแต่ละครั้งดับเทียนได้กี่เล่มขนมจีบลูก
ม
โจทย์นี้กับโจทย์ก่อนหน้าอะไรยากกว่ากัน
จุดนี้ค่ะ
โจทย์นี้ยากกว่าโอกาสสามครั้งนะครับ เวลาเทียนดับเนี่ยต้องไม่ดับแบบเป็นเป็นเว้นนะครับ คือต้องต้องลุ้นให้ดับเป็นแถบลุ้นให้ดับเป็นแถบครับเพราะว่าถ้าดับเว้นนี่จะเตะยากมาก
อืม
โอกาสครั้งที่หนึ่งครับ
ค่ะ
เฮ้ย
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 โอ้ย สวยมาก
โอ้เออขอให้เช็ค วี อาร์ เขาเตะไปด้วยเป่าไปด้วยแน่ๆเออ
ทีมงานครับ เอ่อทำไมเตะครั้งเดียวดับเลยขอบ วี อาร์ ครับ
อุ้ย
โอ้โห
นี่คือภาพช้านะครับ
สวยมากลูก สวยงามมาก
ดูใกล้ๆครับ โอ้โห โห
โอ้ไม่สงสัยเลย
วี เอ อาร์ ชัดเจนนะครับ
ครับ
ผ่าน้
เย
ทีมงานครับเก็บอุปกรณ์ครับ
ยอดอ่ะ
โอ้โห
เก่งมากลูก
ต้องแรงและเร็วมาก
ใช่ครับ ท่านกรรมการครับสิ่งที่ขนมจีบทำได้รู้เลยว่าผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนักวันนี้เราได้รู้จักกับแชมป์โลกอีกคนบนเวทีซูเปอร์เทนทั้งสามท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
เมื่อกี้ตอนที่เขาเตะ เตะเทียนดับหมดครั้งแรกเนี่ย ผมเห็นธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาแล้วผมบอกได้เลยว่าผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ใกล้น้องเขาเขาเตะด้วยความแม่นยำรุนแรงมันเหมือนการฝึกซ้อมที่สุดยอดมากๆผมเชื่อว่านี่คือความหวังของคนไทยอีกคนหนึ่งครับขอบคุณนะ
อ่า
ค่ะค่ะ
ท่านกรรมการครับความฝันที่พาขนมจีบมาซูเปอร์เทนวันนี้ครับคืออยากได้อุปกรณ์ในการฝึกซ้อมครับของเก่าเนี่ยใช้มานานและเสื่อมโทรมไปเยอะแล้วครับนี่คือความฝันของน้องครับ
ทั้งเก่งทั้งมีความสามารถแบบนี้ชื่นชมแล้วก็ภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่ครับเห็นขนมจีบแบบนี้แล้วนะฮะบอกเลยว่าพวกเราทั้งสามคนนั้นให้
ผ่าน
ผ่านค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ขนมจีบลูกที่ซุปบอกเล่าเรื่องราวความเก่งความสามารถความมุ่งมั่นและความฝันของหนูให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านปลื้มใจในตัวหนูมากและฝากรายการมอบสิ่งนี้กับลูกครับหันไปมองด้านนั้นลูก พี่ๆทีมงานครับขอความฝันจากพี่ๆ King Power ครับ
อ๋อชุดป้องกันนะ
ครบครัน
เอ้มันก็เหมือนชุดแข่งนะครูนะใช่ไหมก็
อันนี้น่าจะชุดซ้อม
ขนมจีบลูกเอามือลงได้แล้วลูก หันมามองได้แล้วครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
นี่คือ อุปกรณ์ในการฝึกซ้อมนะครับมีถุงมือมีชุดมีเฮดการ์ดมีสนับมอบให้ลูกด้วยและมี ทุนในการฝึกซ้อมเพิ่มเติมให้ด้วยรวมวันนี้นะครับมอบให้ลูกจาก King Power สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขนมจีบลูกขอให้หนูมีความสุขในทุกวันกับที่หนูมุ่งมั่นตั้งใจไปสู่เป้าหมายโอลิมปิกของลูกพวกเราใจช่วยนะครับน้องขนมจีบ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ อัจฉริยะพันจิ๋วเทควันโดของเรานะครับน้องขนมจีบครับขอบคุณครับ
ค่ะ
เก่งมากลูกเก่งมากลูก
แล้วตัวเล็กๆนะตัวเขาบางนะแต่หนักใช่ไหมพี่
หนักมากครับหนักมากโดนอะสลบ
เท้าหนักมากลูก
โชคดีนะขนมจีบ
ค่ะแล้วค่ะ
ซูเปอร์เท็นทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็น